สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของฟังดนตรีอย่างไรให้ไพเราะสำหรับวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องดนตรีในสมัยคลาสสิกของยุโรปตามเคย แล้วก็วันนี้ก็จะพูดถึงคีตกวีคนสำคัญยิ่งคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหลักของดนตรีในสมัยคลาสสิก ต่อจากท่านโจเซฟไฮเดน เราก็ได้รู้จักท่านโจเซฟไฮเดน ตั้งแต่เขายังเด็กนะครับ ท่านตัวนี้ก็คือโวลฟ์กัง อามาเดอุส โมซาร์ท ท่านผู้ฟังคงจะได้ยินชื่อโมซาร์ทบ่อยๆ เพราะผมได้นำเพลงของโมซาร์ทมาเปิดให้ฟังเสมอๆ ในขณะที่พูดถึงเรื่องราวของดนตรีคลาสสิก โวลฟ์กัง อามาเดอุส โมซาร์ทนั้นเป็นคนที่น่าสงสาร เพราะว่าชีวิตในตอนเด็กนั้นรุ่งโรจน์มาก แต่มาเสียชีวิตเอาตอนระยะหลังๆเนี่ย ก็เดือดร้อนเหลือเกินสาหัสทีเดียว โมซาร์ทนี่ก็เกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม ปี 1766 ครับ เกิดที่เมืองซาลบวกในออสเตรียนน เขาเกิดมามีชีวิตเพื่องานสร้างสรรค์ทางดนตรีโดยเฉพาะเลยทีเดียว ผลงานของเขามีมากกว่า 200 ชิ้นที่สำคัญสำคัญ และยังมีผลงานเล็กๆน้อยๆอีกเยอะแยะทีเดียวนะครับ และในระยะเวลาเพียง 36 ปีของเขาเนี่ย ก็ได้สร้างผลงานไว้เป็นอมตะให้แก่โลก เรื่องราวการบันทึก ของโมซาร์ทนั้นก็ มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งของครอบครัว เขาก็คือ คนนั้นชื่อว่าโยฮัน ชัตเนอร์ เป็นผู้ที่บันทึกเรื่องราวของเขาเอาไว้ชัดเจน บิดาของโมซาร์ทนั้นชื่อเลโอโปลด์โมซาร์ท ท่านเป็นนักไวโอลินมีชื่อชาวเยอรมันนะครับ แต่ว่าได้เดินทางเข้ามาตั้งหลักแหล่งในเมืองซาลบวก แล้วก็อยู่ที่นี่มา นานนมเนทีเดียว โมซาร์ทผู้พ่อนั้นก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวงดนตรีประจำสำนักของอาร์คบิชอปแห่งเมืองซาลบวกครับ มารดาของโมซาร์ทนั้นชื่อแอนนามาเรียเพอร์ลตัน โมซาร์ทนี่มีพี่น้อง7 คนแต่ตายไปซะบ้างเหลือ5ก็เหลือตัวเองกับพี่สาวอายุที่แก่กว่า4 ปีชื่อแอนนามาเรีย บางทีก็เรียกกันชื่อเล่นๆว่าแนนเนล คุณพ่อนั้นก็หารายได้เพิ่มเติมจากการสอนพิเศษสอนดนตรี เพราะว่ารายได้จากการเป็นหัวหน้าวงดนตรีของอาร์คบิชอปนั้นไม่พอแล้วครับ เขาเป็นครูดนตรีที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น พ่อก็สอนดนตรีให้แนนโนเมื่ออายุได้7 ขวบ แนนโนนั้นก็เรียนได้เร็วมาก พ่อก็พิศวงเหลือเกิน ตอนนั้นโมซาร์ทสัก3 ขวบมั้งยังเป็นเด็กอยู่เลย พ่อไม่คิดหรอกว่าจะสอนดนตรีให้โมซาร์ท เป็นพ่อคนไหนก็ไม่คิดจะสอนเหมือนกัน ท่านผู้ฟังครับแต่ว่าโมซาร์ทนั้นเริ่มสนใจดนตรีครับ แอบมายืนดูพ่อสอนฮาร์ปซิคอร์ด ให้พี่สาวบ่อยๆแล้วก็บอกว่าขอเล่นมั่งสิ พ่อก็บอกว่ารอไว้ก่อนเถอะนะให้โตหน่อย โมซาร์ทไม่รอแล้วครับ พอมีโอกาสก็ลองเล่นดูเลยเชียว ท่าทางนี่ก็ พูดง่ายๆก็เหมือนกับลูกเป็ดที่ลงน้ำเป็นครั้งแรกนั่นแหละ เขาพยายามกดหาคอร์ดหากลุ่มประสานเสียง ผู้พ่อก็ งงว่าเอ๊ะทำไมตัวแค่นี้ รู้จักหาเสียงที่มันประสานกัน พ่อแม่ส่วนใหญ่นั้นก็มักจะมองข้ามอัจฉริยภาพของลูกไปครับท่านผู้ฟัง เมื่อลูกกดคีย์เปียโนเป็นหรือตบโน้ตทุบนี่กลับคิดว่า เด็กทุกคนนี่ชอบทุบอะไรเล่นหนวกหู เด็กๆก็เลยขาดโอกาสแต่ว่า บิดาของโมซาร์ทไม่ใช่อย่างนั้น เขาเห็นวิธีการเล่นฮาร์ปซิคอร์ดของโมซาร์ทแล้วมันไม่ใช่ธรรมดา นั้นพออายุได้4 ขวบพ่อก็สอนดนตรีเลย แล้วก็สอนให้จริงๆซะด้วย แล้วหูของโมซาร์ทนั้นเป็นหูที่อัจฉริยะไวซะเหลือเกิน โมซาร์ทสามารถจะฟังและก็จำเสียงดนตรีได้อย่างแม่นยำเลยครับ พอพ่อเห็นว่าลูกเก่งแล้วก็เร็วขนาดนี้ก็ทุ่มเทการสอน ให้ลูก สอนทฤษฎีอันถูกต้องให้ พออายุ5 ขวบโมซาร์ทก็เล่นฮาร์ปซิคอร์ดได้ดีแล้วก็เริ่มประพันธ์เพลงเลย จับปากกาไม่เป็นหรอกแต่ก็เล่นฮาร์ปซิคอร์ดให้แล้วก็พ่อก็เป็นคนเขียนโน้ตลงไปบนกระดาษกันแล้วกัน ช่วงนั้นเขาก็เริ่มหัดใช้ปากกาด้วยล่ะครับ พอ6 ขวบก็ได้ไวโอลินเล็กๆของ ตัวเองเป็นของขวัญมาก็อยากเล่นไวโอลินขึ้นมาอีกพ่อไม่สอน บอกเล่นฮาร์ปซิคอร์ดอย่างเดียวกับแต่งเพลงก็เหลือกินแล้ว ไม่ต้องเล่นหรอกไวโอลินเนี่ย โมซาร์ทก็ไม่ยอมหัดเองครับ พอหัดเองก็จะเป็นเอา พ่อก็เลยต้องยอมรับว่าลูกนี่เก่งไวโอลินด้วยก็สอนไวโอลินให้ ในที่สุดก็เรียนไวโอลินไป พร้อมกับพี่สาว ในปีเดียวกันนี้แหละครับท่านผู้ฟัง พ่อของโมซาร์ทก็พาลูกๆ2 คนนี้ไปแสดงดนตรีทั่วยุโรปเลย โธ่ใครมีลูกอย่างนี้มันก็ต้องโชว์กันเป็นธรรมดาละ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะโมซาร์ทนี่ขนาด5 ขวบเนี่ยแล้วพี่สาว8-9 ขวบนี่ก็เก่งซะเหลือเกินแล้ว โมซาร์ทก็เลยได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทางราชสำนักทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นในออสเตรียในเยอรมันในฝรั่งเศสในอังกฤษนะครับท่านผู้ฟัง ทุกคนนี่ก็ยกย่องนับถือ โอ้โหตั้งแต่คนเดินถนนจนกระทั่งถึงราชสำนักเลยทีเดียว คำยกย่องที่บรรดาผู้คนตั้งแต่คนเดินถนนถึงราชสำนัก ให้กับโมซาร์ทที่แสดงความเป็นอัจฉริยะของเขาก็คือเขาเรียกโมซาร์ทว่าเด็กมหัศจรรย์ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเป็นประเภท Child Prodigy เด็กมหัศจรรย์คนนี้เก่งซะเหลือเกิน แต่แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังได้รับแต่งตั้งเป็นอัศวินซะด้วยนะ เป็นอัศวินจากสมเด็จพระสันตะปาปาแห่งกรุงวาติกันเมื่ออายุ 14 ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เขารุ่งโรจน์ที่สุดเลย ในอังกฤษนั้นนะครับ พระเจ้าจอร์จที่3แห่งอังกฤษเคยตรัสถึงโมซาร์ท ว่า เด็กอายุ8ขวบนี่แต่มีความสามารถทางดนตรีเท่ากับคน40แม้เก่ง นั้นเรื่องราวเกี่ยวกับโมซาร์ทในระหว่างเดินทางการแสดงเนี่ยถ้าศึกษาดูละเอียดนะครับก็จะพบว่าเขานี่ความสามารถเพียงใด ยิ่งในเชิงการเล่นพวกฮาร์ปซิคอร์ดด้วยแล้วก็ช่ำชองเหลือเกิน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน แม้แต่ว่าดนตรีที่ยากแสนยากนะครับเขียนเป็นโน้ตเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนหรอกเอามาวางตรงหน้า โมซาร์ทก็อ่านไปแล้วก็เล่นไปด้วย ได้อย่างดีเลยทีเดียวพวก sight reading เขาว่างั้น คือดูแล้วก็เล่นเลย เขาเล่นเปียโน แล้วก็ประพันธ์อุปรากรเรื่องแรก เมื่ออายุไม่กี่ขวบ มีการควบคุมวง ครั้งแรกนั้นเมื่อเขาก็อายุ10ขวบ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ฟัง ชีวิตในวัยเด็กนั้น ก็ หยุดลงไม่นานนักเมื่อเขาเจริญวัยขึ้นเป็นหนุ่มก็เดือดร้อน เพราะว่าอาร์คบิชอปคนเก่า ที่อยู่ที่ซอมบวกนั้นซึ่งเป็นคนรักดนตรีนี่ก็สิ้นชีวิตไป แต่ว่าพอมาถึงคนที่สองนั้นก็เดือดร้อน อาร์คบิชอปคนนี้ ไม่ต้องการที่จะให้มีการเดินทาง โมซาร์ทกับพ่อก็ต้อง ไปไหนไม่ได้ ไม่ให้เดินทาง เมื่อพ่อของโมซาร์ทเดินทางไม่ได้ โมซาร์ทก็ต้องไปกับแม่มั่ง ไปคนเดียวมั่ง ก็ปรากฏว่า เดือดร้อนเนื่องจากเมื่อโตขึ้นมาเนี่ย คนเขาก็เห็นว่าแม้คนเก่งนั้นก็ ถ้าเป็นเด็กนี่เก่งๆก็ได้รับยกย่องพอเป็นผู้ใหญ่มันก็อย่างนั้นอย่างนั้น ก็ไม่เหมือนกับตอนที่เขาเป็นเด็ก และยิ่งเวลาที่หลังจากที่เขาไปอยู่ปารีสกับแม่ได้พักหนึ่งคุณแม่เสียชีวิตลง โมซาร์ทก็โศกเศร้ามาก ระหว่างทางกลับเมืองซาวบวกเขาผ่านเยอรมัน ก็แวะที่เมืองมานไฮม์เพื่อจะไปพบแฟน ปรากฏว่าหญิงคนรักหรือแฟนของโมซาร์ทนั้นก็เปลี่ยนใจซะแล้ว ก็เลยกลับมาบ้านด้วยหัวใจที่ไม่ได้เอามาด้วย ก็ผิดหวังอกหักอย่างยิ่งเลย นี่ ที่อยู่ของโมซาร์ทนั้นอาร์คบิชอปคนใหม่เนี่ย คิดว่าโมซาร์ทนี่มันก็เป็นแค่ไอ้เจ้าคนใช้ที่มีความสามารถมากกว่าคนอื่นเขาเท่านั้นแหละไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็เลยปฏิบัติกับโมซาร์ทนั้นเหมือนคนใช้ ท่านผู้ฟังคิดดูสิครับคนที่เคยคลุกคลีอยู่กับพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระนางมาเรียเทเรซา เมื่อครั้งที่แสดงดนตรีอยู่ที่เวียนนาเนี่ย เคยได้รับการจุมพิตจากพระนาง แล้วก็เคยได้รับการจุมพิตจากพระธิดา ซึ่งต่อมาได้เป็นพระนางมารีอังตัวเนตมเหสีของพระเจ้าหลุยส์ที่16แต่ต้องมาถูก ทำเหมือนกับเป็นคนรับใช้อย่างนี้มันจะเจ็บแสบสักแค่ไหน เขาเป็นคนต่ำต้อยในสายตาของอาร์คบิชอปครับท่านผู้ฟัง เมื่อวงดนตรีของอาร์คบิชอปเดินทางไปแสดงที่เวียนนา ในปี 1781 โมซาร์ทไปด้วยพ่อไม่ได้ไป เขาก็ดีใจที่ได้กลับไปที่เมืองที่เขารู้จักอีกครั้งหนึ่งแต่พอไปถึงตรงนั้นก็ทะเลาะกับอาร์คบิชอปคนนี้อย่างแรงแรงเลยเพราะอาร์คบิชอปนี่ด่าว่าเขาว่าหาว่าเป็นไอ้เด็กจรจัดบ้างละเป็นไอ้ตัวแสบบ้างละเป็นไอ้ คนอะไรที่ไม่ดีไม่ดีทั้งหลาย โมซาร์ทก็ย้อนเอา ก็บอกว่าใครกันแน่ที่มันเป็นคนไม่ดี ว่าอย่างนั้นก็เลยถูกเตะโด่งออกมา ก็มาอยู่คนเดียว ลำบากลำบนเหลือเกิน เมื่อวงดนตรีที่โมซาร์ทแสดงอยู่นั้นเดินทางไปที่อื่นโมซาร์ทไม่ยอมไปด้วยก็อยู่ที่เวียนนานี่แหละ อกหักมานานครับตอนหลังก็เลยมาแต่งงานกับคอนสแตนเวเบอร์ ผู้ซึ่งเป็นน้องสาวของหญิงที่ตัวเคยรัก แต่ก็โชคร้ายนะครับโมซาร์ทนั่นก็ พาครอบครัวมา เพราะว่าครอบครัวของคอนสแตนนั้นย้ายมาอยู่ที่มานไฮมาอยู่ที่เวียนนาโมซาร์ทก็เลยแต่งงานเสียตอนนั้นอายุ 26 ปี แต่ว่าภรรยาเขานั้นเป็นคนที่ไม่เอาไหน เป็นคนไม่รู้จักใช้เงินไม่รู้ค่าของเงินเป็นคนฟุ่มเฟือยแล้วก็ทำอะไรไม่เป็น ทำมาหากินไม่เป็นงานบ้านยังทำไม่เป็นเลย ครอบครัวก็เลยประสบกับความยากจนลงไปทั้งๆที่จนอยู่แล้วอยู่คนเดียวก็จนมีเมียมาช่วยจนอีกคนหนึ่ง โมซาร์ทก็เลยยิ่งจนอย่างยิ่งเลยเชียว มีคนคนหนึ่งชื่อไมเคิลเคลลี่นะครับท่านผู้นี้เป็นนักร้องแล้วก็เป็นเพื่อนของโมซาร์ท เขาเขียนเอาไว้ว่า โมซาร์ทได้เป็นชายร่างเล็กที่สะดุดตาผอมซีดชอบเล่นบิลเลียดและชอบเล่นบิลเลียดคนเดียวด้วยแต่เป็นคนใจดี พร้อมที่จะช่วยเหลือใครก็ได้ แต่ว่าขณะที่โมซาร์ทเล่นดนตรีนั้นหากมีเสียงดังอื่นใดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเขาก็จะสะดุดหยุดเขาไม่ยอมเล่นต่อ ก็เป็นที่ทราบดีกันนะครับท่านผู้ฟังว่าโมซาร์ทเนี่ยเวลาที่เล่นบิลเลียดนั้นเขาก็จะมีสมุดโน้ตอยู่ด้วย ถ้านึกเพลงนึกอะไรออกก็จะวางจากไม้คิวบิลเลียดแล้วก็ มาเล่น ปากกาคือเขียนโน้ตลงไปแทน ในบั้นปลายของชีวิตนั้นโมซาร์ทเนี่ยนะครับ มีลูกอยู่6คน แต่ว่าฐานะทางการเงินนั้นมากและแย่มากเหลือเกิน เขา ไม่รู้จะแก้ปัญหาได้อย่างไร ก่อนจะสิ้นชีวิตไม่นานนั้นเขาก็กระวนกระวาย แล้วก็สิ้นหวัง แต่ก็ฝืนทำเป็นร่าเริงแล้วครับ ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก่อนที่จะตายก็มีชายลึกลับคนหนึ่ง แต่งตัวด้วยผ้าสีเทาดำตั้งแต่หัวจรดเท้าปิดหน้าปิดตา มาจ้างเขาบอกว่าอ้าว เขียนเพลงสวดสำหรับสวดศพให้หน่อยสิ จ้างให้โมซาร์ทเขียนเพลงเรคเวียม โมซาร์ทรู้สึกว่านั่นน่ะเป็นทูตแห่งความตายที่มาเยี่ยมเขา แต่เขาก็เขียน บทสวดนั้นขึ้นมา ความตอนหนึ่งจดหมายที่เขาเขียนถึงลูกศิษย์ที่ชื่อว่าซิลไมเออร์ เขาบอกว่านี่เธอไม่รู้หรอกแล้วว่า หรือว่าฉันไม่ได้บอกเธอแล้วว่าเพลงที่ฉันกำลังเขียนเนี่ย ฉันเขียนให้ตัวเอง แล้วจริงๆก็ยังไม่ทันจะเสร็จครับท่านผู้ฟัง ในที่สุดเพลงนี้ก็ต้องใช้สำหรับสวดศพตัวเอง เช้าวันหนึ่งในเดือนธันวาคมปี 1791 ท่านผู้ฟังครับ ภรรยาผู้โศกเศร้าเนื่องจากการสิ้นชีพของสามีโมซาร์ท กำลังนอนเจ็บอยู่บนเตียง ขบวนแห่ศพของสามีของเธอก็เลี้ยวรถไปตามถนนในกรุงเวียนนา มุ่งหน้าไปสู่สุสานเซนต์มาร์ค ทันใดนั้นก็เกิดพายุหิมะ กระหน่ำลงมา กระบวนแห่ก็หันหลังกลับเหลือแต่สัปเหร่อ 2-3 คนแล้วครับท่านผู้ฟัง แบกโลงศพต่อไป ไปที่สุสานนั้น ที่สุสานนั้นก็มีที่ที่แบ่งไว้สำหรับฝังคนอนาถา สัปเหร่อก็ฝังร่างอันไร้วิญญาณของโมซาร์ทคีตกวีเอกของโลก ลงท่ามกลางฝนกระหน่ำพายุหิมะที่รุนแรง แล้วก็รีบกลับไปโดยไม่ได้ทำเครื่องหมาย ไม่ได้มีร่องรอยอะไร แล้วก็ไม่มีใครไปดูหลุมศพอีกเลย นานพอจนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงมาก ก็ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับ เวลาผ่านไปนาน นานมากพอที่จะทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป จนไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าหลุมฝังศพของเขานั้นอยู่ตรงไหน ก็เป็นปริศนามานานจนทุกวันนี้แหละครับ แม้แต่หัวกะโหลกในพิพิธภัณฑ์แห่งเมืองซาลบวก ซึ่งมีป้ายเขียนว่าเป็นหัวกะโหลกของโมซาร์ทนั้น ก็ยังสงสัยกันว่าจะใช่กะโหลกของท่านจริงหรือเปล่า แต่นี่เป็นความจริงครับท่านผู้ฟัง มันดูเหมือนไม่น่ามีเหตุผล ชีวิตของคีตกวีผู้เยาว์สำคัญที่สุดคนหนึ่งของโลก อยู่มาเพียง 36 ปี สร้างงานไว้นับไม่ถ้วน แล้วก็ไม่ตาย เอาละครับ วันนี้เราจะฟังเพลงสวด Requiem ซึ่งเป็นผลงานของโมซาร์ท ดูซิว่าเพลงนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อฟังกันแล้วเนี่ย ก็คงจะนึกถึง จิตอัน มีค่าแต่ว่าร่างที่ไร้วิญญาณแล้วก็ฝังไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ของโมซาร์ท ฟังไปก็นึกถึงคุณค่าของท่านไป Requiem เป็นบท Introduction ครับ ที่จบไปนั้นก็คือ Requiem ตอนต้นของท่านโมซาร์ทนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
ดวงทองนี้นะคะ คุณสาโรจน์เขาก็ได้เล่าเอาไว้ว่าเขามีแรงบันดาลใจว่าแนวคิดและแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง